คุณเคยได้ยินคำพูดนี้หรือไม่ การช่วยตัวเองมากเกินไปจะทำให้อสุจิหมดไป และนำไปสู่ภาวะมีบุตรยาก คำเตือนนี้ฟังดูสมเหตุสมผล โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีการพูดถึงในบทสนทนาบนโซเชียลมีเดีย หรือแม้แต่จากปากของผู้ขายผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร แต่คุณเคยตั้งคำถามหรือไม่ว่าข้อมูลนี้มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์รองรับหรือไม่
ถ้าหากการหลั่งบ่อย จริงๆ แล้วทำให้ผู้ชายเป็นหมัน ทำไมดาราหนังผู้ใหญ่ยังสามารถมีลูกได้ตามปกติ ถ้าการหลั่งบ่อยทำให้เป็นหมัน ทำไมแพทย์เฉพาะทางด้านระบบสืบพันธุ์ยังคงแนะนำให้ผู้ชายมีเพศสัมพันธ์เป็นประจำเพื่อปรับปรุงคุณภาพของอสุจิ เป็นไปได้หรือไม่ว่าเราทุกคนถูกชักนำให้เชื่อในความกลัวที่ไม่มีมูลความจริง วันนี้เราจะมาเปิดเผยความจริงเบื้องหลังความเชื่อนี้ สิ่งที่คุณกำลังจะได้รู้ อาจเปลี่ยนวิธีที่คุณเข้าใจเกี่ยวกับสุขภาพทางเพศของผู้ชายไปตลอดกาล หากคุณเคยได้ยินความเชื่อนี้มาก่อน กดถูกใจ และหากคุณมีความคิดเห็นใดๆ แสดงความคิดเห็นด้านล่าง
ภาวะมีบุตรยากในผู้ชาย ความจริงเบื้องหลังความเชื่อผิดๆ ก่อนที่เราจะสรุปว่าการหลั่งบ่อยทำให้เป็นหมันหรือไม่ เราจำเป็นต้องเข้าใจก่อนว่า ภาวะมีบุตรยากในผู้ชายคืออะไร หลายคนเข้าใจผิดระหว่าง ภาวะมีบุตรยากกับการเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ พวกเขาคิดว่าแค่รู้สึกว่าตัวเองอ่อนแอลง หรือสังเกตเห็นว่าน้ำอสุจิดูเจือจางขึ้น ก็น่าจะหมายความว่าตัวเองเป็นหมันแล้ว แต่ความจริงทางวิทยาศาสตร์ไม่ได้ง่ายขนาดนั้น
ภาวะมีบุตรยากในผู้ชายถูกนิยามว่าอย่างไร ตามหลักการแพทย์ ผู้ชายจะถูกจัดว่ามีบุตรยาก หากไม่สามารถทำให้คู่ของตนตั้งครรภ์ได้ หลังจากมีเพศสัมพันธ์อย่างสม่ำเสมอและไม่มีการคุมกำเนิดเป็นเวลาอย่างน้อย 12 เดือน สิ่งสำคัญที่ต้องเข้าใจคือผู้ชายสามารถหลั่งน้ำอสุจิได้ตามปกติ แต่ยังคงมีภาวะมีบุตรยากได้ เนื่องจากอสุจิอ่อนแอเกินไป ไม่สามารถเคลื่อนที่ไปปฏิสนธิกับไข่ได้ จำนวนอสุจิน้อยเกินไป ทำให้โอกาสในการปฏิสนธิลดลงอย่างมาก อสุจิมีรูปร่างผิดปกติ ไม่สามารถเจาะไข่เพื่อสร้างตัวอ่อน หมายความว่าการหลั่งหรือไม่หลั่งไม่มีผลต่อภาวะมีบุตรยาก ปัจจัยที่สำคัญจริงๆ คือคุณภาพและปริมาณของอสุจิ
ดังนั้นคำถามที่แท้จริงก็คือ อะไรคือสาเหตุที่แท้จริงของภาวะมีบุตรยากในผู้ชาย หากการหลั่งบ่อยไม่ใช่ต้นเหตุ แล้วอะไรล่ะที่เป็นตัวการที่แท้จริง สาเหตุที่แท้จริงของภาวะมีบุตรยากในผู้ชาย ตอนนี้เรารู้แล้วว่าภาวะมีบุตรยากไม่ได้หมายถึงการไม่สามารถหลั่งได้ แต่เป็นปัญหาเกี่ยวกับคุณภาพและปริมาณของอสุจิ ดังนั้นเรามาดูกันว่าสาเหตุที่แท้จริงของภาวะมีบุตรยากในผู้ชายคืออะไร หากการหลั่งบ่อยไม่ใช่ปัจจัยที่ทำให้เป็นหมัน แล้วอะไรคือสาเหตุที่แท้จริง ตามการศึกษาทางการแพทย์ ภาวะมีบุตรยากในผู้ชายสามารถแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มหลัก ตามตำแหน่งที่เกิดปัญหาในระบบสืบพันธุ์
1. สาเหตุก่อนถึงอัณฑะ เมื่อสมองเป็นตัวการของภาวะมีบุตรยาก หลายคนไม่รู้ว่าสมองเป็นตัวควบคุมกระบวนการผลิตอสุจิทั้งหมด ไม่ใช่อัณฑะ หากไฮโปทาลามัสและต่อมใต้สมองทำงานผิดปกติ อัณฑะจะไม่สามารถผลิตอสุจิได้ตามปกติ ระบบต่อมไร้ท่อมีบทบาทสำคัญในการรักษาสุขภาพทางเพศ หากสมองไม่สามารถส่งสัญญาณที่ถูกต้อง กระบวนการผลิตอสุจิจะหยุดชะงักหรืออาจหยุดทำงานไปเลย สาเหตุทั่วไปที่ทำให้เกิดปัญหานี้ได้แก่
ความผิดปกติของฮอร์โมน ไฮโปทาลามัสในสมองผลิต GnRH ซึ่งกระตุ้นให้ต่อมใต้สมองหลั่ง LH และ FSH ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ควบคุมการผลิตอสุจิในอัณฑะ หากระบบนี้ทำงานผิดปกติ กระบวนการผลิตอสุจิอาจลดลงอย่างมาก หรือหยุดไปเลย ผู้ชายที่มีปัญหานี้มักจะมีระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนต่ำ ความต้องการทางเพศลดลง อาจมีปัญหาหย่อนสมรรถภาพทางเพศ และอาจเป็นหมันถาวร เนื้องอกที่ต่อมใต้สมอง
เนื้องอกเล็กๆ สามารถลดระดับฮอร์โมน LH และ FSH ทำให้การทำงานของอัณฑะลดลง หรืออาจหยุดผลิตอสุจิไปเลย กลุ่มอาการ Kallmann Syndrome เป็นโรคทางพันธุกรรมที่พบได้น้อยมาก ทำให้ไฮโปทาลามัสไม่สามารถผลิต GnRH ได้ ส่งผลให้ระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนต่ำมาก และการผลิตอสุจิแทบจะเป็นศูนย์ ภาวะเหล่านี้ล้วนเป็นสาเหตุของภาวะมีบุตรยากในผู้ชาย แต่ที่สำคัญคือไม่มีข้อไหนที่เกี่ยวข้องกับความถี่ในการหลั่งอสุจิเลย
2. สาเหตุที่เกิดจากอัณฑะ เมื่อโรงงานผลิตอสุจิทำงานผิดปกติ อัณฑะทำหน้าที่ผลิตอสุจิ ถ้าอัณฑะได้รับความเสียหายหรือมีพัฒนาการผิดปกติ จำนวนและคุณภาพของอสุจิจะลดลงอย่างมาก สาเหตุหลักที่ทำให้อัณฑะทำงานผิดปกติ ได้แก่ อัณฑะไม่ลงถุงอัณฑะ Cryptorchidism ในบางกรณี อัณฑะของเด็กผู้ชายอาจไม่เคลื่อนลงมาที่ถุงอัณฑะขณะเป็นทารก หากอัณฑะยังคงอยู่ในช่องท้อง มันจะต้องเผชิญกับอุณหภูมิที่สูงกว่าในถุงอัณฑะ ซึ่งอาจทำให้ความสามารถในการผลิตอสุจิลดลงถาวร
กลุ่มอาการ Klinefelter Syndrome ผู้ชายที่มีอาการนี้จะมีโครโมโซม XXY แทนที่จะเป็น XY ทำให้อัณฑะมีขนาดเล็ก ระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนต่ำ และแทบไม่มีการผลิตอสุจิเลย ภาวะเส้นเลือดขอดในถุงอัณฑะ Varicocele เป็นหนึ่งในสาเหตุที่พบบ่อยที่สุดของภาวะมีบุตรยากในผู้ชาย เมื่อเส้นเลือดรอบอัณฑะขยายตัวผิดปกติ อุณหภูมิในถุงอัณฑะจะเพิ่มสูงขึ้น ทำให้คุณภาพอสุจิลดลง ตามสถิติ พบว่าประมาณ 40% ของผู้ชายที่มีภาวะมีบุตรยาก มีภาวะเส้นเลือดขอดในถุงอัณฑะ แต่โชคดีที่สามารถรักษาได้ด้วยการผ่าตัด อัณฑะอักเสบจากเชื้อไวรัสคางทูม
หากผู้ชายติดเชื้อคางทูมหลังวัยเจริญพันธุ์ ไวรัสสามารถโจมตีอัณฑะ ทำให้เซลล์ที่ผลิตอสุจิถูกทำลาย ส่งผลให้ความสามารถในการมีบุตรลดลงอย่างรุนแรง อัณฑะได้รับบาดเจ็บหรือกระแทกอย่างรุนแรง อุบัติเหตุหรือแรงกระแทกรุนแรงที่ถุงอัณฑะสามารถทำให้อัณฑะเสียหายถาวร และส่งผลต่อการผลิตอสุจิ เมื่อดูจากสาเหตุเหล่านี้ จะเห็นได้ว่าการหลั่งบ่อยไม่ได้เป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้เป็นหมันเลย
3. สาเหตุหลังจากอัณฑะเมื่ออสุจิไม่สามารถออกมาได้ แม้ว่าผู้ชายจะผลิตอสุจิที่มีสุขภาพดี แต่ถ้าอสุจิไม่สามารถเคลื่อนที่ออกไปปฏิสนธิกับไข่ได้ ก็ยังคงทำให้มีบุตรยาก สาเหตุหลักที่ทำให้เกิดปัญหานี้ได้แก่ ท่อนำอสุจิตีบตันหรืออุดตัน Blocked vas deferens ผู้ชายบางคนเกิดมาโดยไม่มีท่อนำอสุจิ หรือท่อนำอสุจิอาจอุดตันจากการติดเชื้อ การเกิดแผลเป็นจากการผ่าตัดหรือการบาดเจ็บ
ภาวะการหลั่งย้อนกลับ retrograde ejaculation ภาวะที่อสุจิไหลย้อนกลับเข้าไปในกระเพาะปัสสาวะแทนที่จะถูกขับออกมา มักพบในผู้ชายที่เป็นเบาหวาน หรือเคยผ่าตัดต่อมลูกหมาก ปัญหาการหลั่งผิดปกติ ejaculatory dysfunction ผู้ชายบางคนสามารถหลั่งน้ำอสุจิได้ตามปกติ แต่ไม่มีอสุจิอยู่ในน้ำอสุจิ เนื่องจากการผลิตอสุจิผิดปกติ หรือเกิดการอุดตันในระบบสืบพันธุ์ เมื่อพิจารณาจากสาเหตุทั้ง 3 กลุ่มข้างต้น จะเห็นได้ว่าการหลั่งบ่อยไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆ กับภาวะมีบุตรยากในผู้ชาย
การหลั่งบ่อยทำให้เป็นหมันจริงหรือไม่ วิทยาศาสตร์พูดว่าอย่างไร คำตอบที่ชัดเจนคือไม่จริง ไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ใดๆ ที่ยืนยันว่าการหลั่งบ่อยทำให้ความสามารถในการมีบุตรของผู้ชายลดลง ข้อเท็จจริงทางวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับการผลิตอสุจิที่ควรรู้ อัณฑะผลิตอสุจิอย่างต่อเนื่อง ผู้ชายที่มีสุขภาพดีสามารถผลิตอสุจิได้หลายล้านตัวต่อวัน วงจรการผลิตอสุจิสมบูรณ์ใช้เวลาประมาณ 64-72 วัน แต่ร่างกายยังคงผลิตอสุจิใหม่อยู่ตลอดเวลา การหลั่งเป็นประจำมีประโยชน์ต่อร่างกาย
ช่วยกำจัดอสุจิเก่าที่เสื่อมคุณภาพ ทำให้ร่างกายผลิตอสุจิใหม่ที่แข็งแรงขึ้น มีหลักฐานว่าการหลั่งเป็นประจำอาจช่วยลดความเสี่ยงของมะเร็งต่อมลูกหมาก การงดหลั่งเป็นเวลานานไม่ได้ช่วยให้อสุจิแข็งแรงขึ้น อสุจิที่ค้างอยู่ในร่างกายนานเกินไปอาจเกิดความเสียหายทางพันธุกรรม DNA damage และลดความสามารถในการเคลื่อนที่ของอสุจิ ทำให้โอกาสในการปฏิสนธิลดลง ร่างกายของผู้ชายไม่มีระบบจำกัดจำนวนอสุจิ ไม่ว่าผู้ชายจะหลั่งบ่อยแค่ไหน อัณฑะยังคงผลิตอสุจิใหม่ ตราบใดที่สุขภาพร่างกายโดยรวมยังดีอยู่
ทำไมหลายคนยังเชื่อว่าการหลั่งบ่อยทำให้เป็นหมัน แม้ว่าทางวิทยาศาสตร์จะพิสูจน์แล้วว่าการหลั่งบ่อยไม่ได้ทำให้เป็นหมัน แต่ทำไมยังมีคนจำนวนมากที่เชื่อในเรื่องนี้ คำตอบนั้นง่ายมาก ความกลัวที่ถูกชักนำ มีบริษัทและบุคคลจำนวนมากที่ใช้ประโยชน์จากความกลัวนี้ เพื่อขายผลิตภัณฑ์ที่ไม่จำเป็น พวกเขาสร้างข้อมูลผิดๆ ทำให้คนหวาดกลัวกับผลกระทบของการหลั่งบ่อย และใช้กลยุทธ์ข่มขู่เพื่อขายผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร สมุนไพรหรือยามหัศจรรย์ที่อ้างว่าช่วยเพิ่มสมรรถภาพทางเพศ
กลยุทธ์การตลาดที่มักใช้เพื่อหลอกลวงคนให้เชื่อ สร้างความสับสนด้วยข้อมูลที่ผิด พวกเขาพูดซ้ำๆว่าการหลั่งมากทำให้ผู้ชายอ่อนแอลง สูญเสียความเป็นชาย และเป็นหมัน แม้ว่าจะไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์รองรับ แต่เมื่อมีการพูดถึงซ้ำๆบ่อยพอ หลายคนก็เริ่มเชื่อว่าเป็นเรื่องจริง ใช้บุคคลมีชื่อเสียงสร้างความน่าเชื่อถือ นักการตลาดมักใช้ ดาราหรือผู้เชี่ยวชาญปลอมๆ มาโฆษณาผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่อ้างว่าเพิ่มพลังชาย สิ่งนี้ทำให้หลายคนเข้าใจผิดว่าหากไม่ใช้ผลิตภัณฑ์เหล่านี้ พวกเขาจะอ่อนแอลง ใช้ภาพเปรียบเทียบเพื่อสร้างความกลัว
หลายโฆษณาใช้ภาพก่อนและหลัง เช่น ภาพชายหนุ่มที่แข็งแรงมีพลังเปรียบเทียบกับชายวัยเดียวกันที่ดูโทรมอิดโรยและหมดเรี่ยวแรง แม้ว่าภาพเหล่านี้จะไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์รองรับ แต่พวกมันกระตุ้นอารมณ์และทำให้คนหวาดกลัวโดยไม่รู้ตัว สร้างเรื่องราวส่วนตัวเพื่อกระตุ้นอารมณ์ ตัวอย่างเช่น ฉันเคยช่วยตัวเองมากเกินไปจนเป็นหมัน หรือเพื่อนของฉันหมดสภาพเพราะเขาหลั่งบ่อยเกินไป เรื่องราวเหล่านี้มักไม่มีหลักฐานรองรับ แต่ใช้วิธีการเล่าเรื่องให้ดูน่าเชื่อถือ ทำให้คนหลงเชื่อได้ง่าย
ความจริงคือ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านระบบสืบพันธุ์ ไม่เคยบอกว่าการหลั่งบ่อยทำให้เป็นหมัน ในทางกลับกัน แพทย์ยืนยันว่าการมีเพศสัมพันธ์หรือช่วยตัวเองในระดับที่เหมาะสมมีประโยชน์ต่อสุขภาพ เช่น ช่วยทำให้อสุจิใหม่แข็งแรงขึ้น ลดความเสี่ยงของมะเร็งต่อมลูกหมาก ส่งเสริมสุขภาพทางเพศโดยรวม แล้วผู้ชายควรดูแลสุขภาพทางเพศอย่างไร เพื่อหลีกเลี่ยงข้อมูลผิดๆ วิธีดูแลสุขภาพทางเพศของผู้ชายอย่างถูกต้องตามหลักวิทยาศาสตร์ แทนที่จะกังวลเกี่ยวกับการหลั่งบ่อยเกินไป ผู้ชายควรให้ความสำคัญกับปัจจัยที่มีผลจริงต่อภาวะเจริญพันธุ์ ตามหลักฐานทางวิทยาศาสตร์
นี่คือวิธีที่ได้รับการพิสูจน์แล้วทางการแพทย์ว่า ช่วยปรับปรุงคุณภาพของอสุจิและรักษาสุขภาพทางเพศ 1. รับประทานอาหารที่สมดุล โภชนาการมีบทบาทสำคัญในการผลิตอสุจิและควบคุมฮอร์โมน สารอาหารสำคัญที่ช่วยเสริมสุขภาพอสุจิ ได้แก่สังกะสีเซงพบในหอยนางรม เนื้อวัว ไข่ และเมล็ดฟักทอง ช่วยเพิ่มระดับเทสโทสเตอโรนและการผลิตอสุจิ วิตามินซีและอี พบในผลไม้รสเปรี้ยว ผักใบเขียว และถั่ว ช่วยลดความเสียหายของอสุจิจากอนุมูลอิสระ โอเมก้า 3 โอเมก้า 3 พบในปลาแซลมอนและวอลนัท ช่วยเสริมสร้างการเจริญเติบโตของอสุจิและการเคลื่อนที่
2. ออกกำลังกายเป็นประจำ การออกกำลังกายช่วยให้ระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนคงที่กระตุ้นการไหลเวียนโลหิต และเสริมสร้างสุขภาพโดยรวม อย่างไรก็ตาม ควรหลีกเลี่ยงการออกกำลังกายหนักเกินไป เพราะอาจทำให้ระดับเทสโทสเตอโรนลดลงได้ 3. ลดแอลกอฮอล์และหลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่แอลกอฮอล์อาจทำให้ระดับเทสโทสเตอโรนลดลง ส่งผลกระทบต่อการผลิตอสุจิ บุหรี่ทำให้ DNA ของอสุจิเสียหาย เพิ่มความเสี่ยงต่อภาวะมีบุตรยาก และความผิดปกติทางพันธุกรรมในลูกหลาน
4. หลีกเลี่ยงความร้อนสูงและเสื้อผ้ารัดแน่นเกินไป อุณหภูมิที่สูงอาจทำให้อสุจิเสื่อมคุณภาพ ควรหลีกเลี่ยงการอาบน้ำร้อนเป็นเวลานาน การวางแล็ปท็อปบนตัก การสวมกางเกงชั้นในที่รัดแน่นเกินไป ซึ่งเพิ่มอุณหภูมิในถุงอัณฑะ 5. ลดการสัมผัสสารเคมีอันตราย ผู้ที่ทำงานในสภาพแวดล้อมที่มีสารเคมี เช่น ยาฆ่าแมลง โลหะหนัก หรือสารละลายทางอุตสาหกรรม ควรใช้อุปกรณ์ป้องกันที่เหมาะสม เพราะสารเคมีเหล่านี้อาจทำให้ฮอร์โมนไม่สมดุล และส่งผลกระทบต่อการผลิตอสุจิ
6. ตรวจสุขภาพทางเพศเป็นประจำ หากพบอาการผิดปกติ เช่น ความต้องการทางเพศลดลง การหลั่งที่เจ็บปวด น้ำอสุจิผิดปกติ หรือพยายามมีบุตรเป็นเวลานานแต่ไม่สำเร็จ ควรเข้าพบแพทย์เฉพาะทางด้านระบบสืบพันธุ์ เพื่อรับการตรวจวินิจฉัยที่ถูกต้อง ไม่มียาวิเศษ หรือผลิตภัณฑ์ใดที่สามารถเพิ่มภาวะเจริญพันธุ์ได้อย่างมหัศจรรย์ มีเพียงการดูแลสุขภาพที่ดี และการเข้ารับคำแนะนำทางการแพทย์เท่านั้น ที่สามารถรักษาสุขภาพทางเพศได้ในระยะยาว
ข้อสรุปการหลั่งบ่อยไม่ได้ทำให้เป็นหมัน อย่าหลงเชื่อข่าวลือผิดๆ หลังจากที่เราได้วิเคราะห์ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ทั้งหมดแล้ว สามารถสรุปได้อย่างชัดเจนว่า ภาวะมีบุตรยากในผู้ชายเกิดได้จากหลายสาเหตุ แต่ไม่มีหลักฐานว่ายิ่งหลั่งมากจะยิ่งทำให้เป็นหมัน อสุจิถูกผลิตขึ้นใหม่อย่างต่อเนื่อง ไม่มีการหมดไปจากการหลั่งบ่อย การมีเพศสัมพันธ์หรือช่วยตัวเองในระดับที่เหมาะสมมีประโยชน์ต่อสุขภาพอสุจิ ความเชื่อที่ว่าการหลั่งบ่อยทำให้เป็นหมัน เป็นเพียงกลยุทธ์ทางการตลาดเพื่อขายผลิตภัณฑ์เสริมอาหารและยาเพิ่มสมรรถภาพทางเพศ ดังนั้นแทนที่จะกังวลว่าหลั่งมากไปจะเป็นหมัน ผู้ชายควรให้ความสำคัญกับปัจจัยที่ส่งผลต่อสุขภาพทางเพศจริงๆ
หากคุณกังวลเกี่ยวกับภาวะเจริญพันธุ์ของตัวเอง อย่าหาข้อมูลผิดๆบนอินเทอร์เน็ต แต่ควรปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ หากคุณคิดว่าข้อมูลนี้เป็นประโยชน์ แชร์ให้คนอื่นได้รับรู้ด้วย และถ้าคุณมีคำถามหรือความคิดเห็น แสดงความคิดเห็นด้านล่างเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้กันได้เลย